What I have to do
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วเนาะค่ะกับอัน วันนี้อันก็อยู่บ้านเนาะค่ะบ่ได้ไปไสทำความสะอาดบ้านแล้วกัน <laughs> ว่าสิเฮ็ดเล็บให้พ่อใหญ่ นั่งคุยกันไปเรื่อยเนาะค่ะ มา darling มา
Hmm?
มา
I'm coming.
พ่อใหญ่ มาค่ะมาฟังหูเรื่องว่าคำว่ามาพ่อใหญ่ มา is mean come.
Yeah, coming.
Yeah, no, I just explain นะ สามีฟังภาษาอังกฤษภาษาไทยบ่ค่อยออกเนาะค่ะ ฟังออกเป็นบางคำ <laughs> ต้องหัดสอนเนาะไปเรื่อย ว้าวแต่ละคำสองคำ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย that's my one <laughs> บางแน่สามีข่อยวิกข่อยมึงซื้อมาใหม่ <laughs> Darling you that just my wig.
New fashion.
โอ้ยบางแน่บางแน่ถ้ามุนหมดลูก what you do with my wig? โอ้ยบางแน่มุนหมดพ่อใหญ่เอ้ย เอ้ยจังไดโหไปหาลักของคนมาใส่ เอ้ย ตายซื่อๆเดี๋ยวก็ถึกตีนี่
It was already like that. Okay, where I have to be?
Sit here.
Sit here.
เอ
Okay.
อ เฮ้ย
Yeah.
<laughs> Next time never do that. <laughs> Oh. Look, it's very expensive.
It was already like this, darling. Yeah, from
Was already like this and then you don't do ฮะเฮ็ดบางแห้งหนึ่งผมมันนั้นผมใหม่ข่อยกำลังซื้อมามุนหมดเป็นไง
Ah. I,
อืม <laughs> จัดการ
ah.
เฮ้ยเป็นไงเอ่ย มานั่น ใส่ให้เขาเฮ็ดเล็บให้ยังเป็นลักอันนั้นวิกเขามานั่นอีกพ่อใหญ่นี่ ลักวิกเขามาใส่อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดการ เบิ่งเด้อกันคันอันนั้นนั้น อันขูดหนังให้เพิ่นเพิ่นสิจักดิกะเนียมเด้อบัดนี้
Hmm.
เว้าเป็นบ่ภาษาไทยนั่น สวัสดีครับล่ะยัง
Ah.
พ่อใหญ่ Say hello ล่ะยัง
สวัสดีครับ
เออ <laughs> โซ่พุ่งเออ you can do your สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
Oh yeah.
สวัสดีครับ What does it mean สวัสดีครับ
What? I'm hungry. No, no.
No.
เจ้าอะทาได้สิกินนั่นแหละทาแต่ hungry นั่นแหละ
No, it was I'm สวัสดีครับ hello.
เออ
Hello.
เออ
Darling,
เมือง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 ไปยุ่งกับแคมเมราข่อยเด้อ
like this.
เออ
Good.
เออสวัสดีค่ะแปลว่าหยังสวัสดีค่ะ What does it mean สวัสดีค่ะ
Hello.
ฮัลโหลเออจำได้บ่ล่ะ
Hello.
เออ not <laughs> เออนั่นคอยว่ากับเจ้าพ่อใหญ่คอยว่า What does it mean สวัสดีครับอ่ะ
Hello.
เออ and you hungry? What does it mean hungry?
ผมแม่ชู
ผมหิวข้าว
อาปิ ผมหิวข้าว
เออ ผมหิวคอยหิว
ควายหิว
เออ
ผมหิว
<laughs> โอ้ยนะโซ่โซ่พรุ่งนี้ต่างหากด้วยเอาแค่สองคำนี่ก็เว้าได้แล้วว่าสองคำนี่จำได้บ่ Two word, you remember two word?
To work.
เออ Today.
Today.
เออ สวัสดีครับเออผมหิว
No. สวัสดีไหมสวัสดีครับผมฮาวชูชีชาจีชูชู
มึงแน่ ขนาดซ้ำนี้ก็ยังเว้าบ่เป็นเอาเป็นหยัง Is what's wrong the not work เออมาถ้ามึงเด้อเพิ่นอันนั้นเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นเพิ่นเสียนั่นเด้อค่ะเพิ่นสิจักกะจี้เนาะคันเฮาเฮ็ดให้เพิ่นยามใดนะเพิ่นอดเพิ่นอดเพิ่นกัดแขวไว้กัดแขวเพิ่นน่ะปานนั้นก็อยากเฮ็ดจักกะจี้ไปเฮ็ดหยังเพิ่นอยากเฮ็ดแค่ไงแต่ก่อนนั่นนั่นเพิ่นบ่ทันนั่นนั่นรู้จักอ่านเนาะเพิ่นไปเข้าร้านนั่นนั่นเฮ็ดเล็บเนาะเฮ็ดเล็บเฮ็ดเท้าเพิ่นไปจ่ายเขาเทื่อละ100 100สวิสพู้นเนาะค่ะตั้ง3,000 บาทพู้นเนาะบัดนี้พออันมาอยู่นำเพิ่นอันเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นว่าโอ้ดีประหยัดไปเติบบ่ได้ไปอันนั้นไปเสียเงินเทื่อละ3,000 บาท ไปเดือนเดือนละเทื่ออู้สิไปเฮ็ดหยังเสียดายเงินเนาะเฮ็ดเองก็ได้ตัวแค่เล็บเออคันอยู่เมืองไทยก็ว่าไปอย่างมันถูกเนาะค่ะเนาะเออเว้าจ่มอยู่ผู้เดียว I'm talking alone. <laughs>
I'm watching video then.
จ่มอยู่ผู้เดียวนะมันก็เป็นอันยากค่ะบ่เมืองคิดฮอดยายสายบ่ยายสาย Mommy, you miss mommy ไหม from Thailand, darling?
Yeah. She cooks very good.
Mom?
Yeah.
You never eat from mom.
I know. I think it was not your mom. Sorry.
<laughs> โอ้กูไปอยู่
Very nice.
No. โอ้ยมันก็หลายคักแน่เป็นไง เอาอันนั้น darling stop video ให้ข่อยแน่ darling อ่ะ give me เอาวิดีโอมา โอ้ย
Better you put here, darling, so they can see only the feet, because otherwise they see this.
อ่ะ Don't worry darling อยู่นำกันสองคนเนาะค่ะกะเถียงกันอยู่สองคนอยู่จั่งซี้แหละซุมื้อกันอยู่นำกันเถียงกัน <laughs> อาทิตย์นี้ ขนอนวันศุกร์แล้วก็ลูกชายเพิ่นมาหาอยู่เนาะค่ะก็สิได้มีหมู่แหน่ เวลา แต่ก็มีหมู่แต่เวลากินข้าวแหล้วเพราะว่า มันกินข้าวแล้วก็ไปหาเล่นแต่เกมเนาะมันยังเด็กน้อยอยู่ เอาเสร็จ finish you can put in water ใส่ เว้ยเฮ้ยพ่อใหญ่เอ้ย เอา นี่ แม่นน้อย เป็นเมียฝรั่งต้องเฮ็ดเป็นตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเด้อค่ะ คันผู้ใดอันนั้น <laughs> คันผู้ใดบ่อยากอันนั้นเหนื่อยบ่ต้องเป็นเมียฝรั่งเด้อค่ะ <laughs> อันเว้าเล่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ล่ะค่ะแต่ว่าเมียฝรั่งเรียนรู้อิหยังประสบการณ์หลายอย่างเนาะค่ะต้องเป็นให้หมดซุอย่าง ต้องเรียนรู้ความลำบากความสบายอิหยังหลายอย่างเนาะค่ะ สู้ชีวิตเมียฝรั่งต้องสู้ชีวิตเว้าง่ายๆซะเนาะค่ะ โอ้ยหายกวนเลื่อยอันนั้นเนาะ หายกวนเลื่อยใหม่เนาะ เพราะว่า หนังเท้าเพิ่นหนาอีหลีพ่อใหญ่นี่ บ่ได้เฮ็ด2 เดือนกว่าละ เอาจั่งใดก็ พ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมวิดีโอเนาะค่ะ <laughs> เฮ้ยหายให้พ่อใหญ่อยู่พ่อใหญ่เอาอันนั้นเอาวิกอันมาอันนั้นเนาะมาใส่เมื่อเนี่ยเกือบเพ่หมดเนี่ยพ่อใหญ่นี่ จะแม่นเจ้าคักแน่ ค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ say goodbye เนี่ยพ่อใหญ่
Bye.
Bye.
Bye bye.
<laughs> ค่ะพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย